มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เสริมทัพผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับโจมตีทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีรุ่นที่ 5 พร้อมรักษาชาติบ้านเมืองเผย รุ่นที่ 4 เสียชีวิต 3 นายที่ปราสาทตาควาย 9 นาฬิกาวันที่ 17 สิงหาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บ ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจ ราชมนูกองกำลังนเรศวร จัดการฝึกอบรมเพื่อเสริมสร้างกำลังพลของกองพลทหารราบที่ 4 และกองกำลังนเรศวร โดยจัดการฝึกอบรม หลักสูตรผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับโจมตีทิ้งระเบิด ทางยุทธวิธี รุ่นที่ 5 เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วให้เป็นที่ประจักษ์ ทหารเราไม่ได้ต่อสู้เพราะว่าเกลียดชังข้าศึกศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า แต่เราต่อสู้เพราะรักและหวงแหนสิ่งที่อยู่ข้างหลังนั่นก็คือ ผืนแผ่นดินและพี่น้องประชาชนไทย หลังจากที่ทหารผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับโจมตีทิ้งระเบิดทางยุทธวิธี รุ่นที่ 4 เสียชีวิตไป 3 นายจากการสู้รบที่ปราสาทตาควาย 3 นาย เราจึงขอสดุดีวีรกรรมและก็ระลึกถึงสหาย UAH #4 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ